เจ้าภาพซีเกมส์เผยภาพสถานที่ซ้อมนักกีฬากรีฑาทำเอาอาเซียนต้องตะลึง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะสำนักข่าวกัมพูชาเจ้าหนึ่งโพสต์ภาพนักกีฬาเจ้าภาพซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชาด้วยการโชว์สนามซ้อมนักกีฬากรีฑาณกรุงพนมเปญเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าซ้อมขนาดนี้ชาติอื่นจะเอาอะไรไปสู้ความคิดเห็นนี้บอกว่าเหมือนประจานว่าประเทศเขมรยังไม่พร้อมอย่างแรงยังยากจนและด้อยพัฒนาอยู่มากๆเลยไม่มีเงินสร้างยิมดีๆให้กับนักกีฬาได้ฝึกซ้อมแบบมาตรฐานเลยต้องฝึกซ้อมแบบตามมีตามเกิดความคิดเห็นนี้บอกว่าไซต์งานก่อสร้างคือสิ่งที่คุ้นเคยฮ่าฮ่าฮ่าก่อนมาวิ่งก็แบกปูนค่ะปกติมากความคิดเห็นนี้บอกว่าธรรมชาติ 100% โนศัลยกรรมความคิดเห็นนี้บอกว่าคุณภาพนักกีฬาน่าเห็นใจจริงๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็ในเมื่อทุกที่คือรันเวย์ความคิดเห็นนี้บอกว่าความพร้อมขนาดนี้ยังอยากเป็นเจ้าภาพกะจะได้เงินช่วยเหลือจากต่างประเทศมากินฟรีความคิดเห็นนี้บอกว่าสนามกีฬาโรงเรียนขยายโอกาสในไทยยังดีกว่าเยอะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนประจานว่าประเทศกัมพูชายังไม่พร้อมอย่างแรงยังยากจนและด้อยพัฒนาอยู่มากๆเลยไม่มีเงินสร้างยิมดีๆให้กับนักกีฬาได้ฝึกซ้อมตามแบบมาตรฐานเลยต้องฝึกซ้อมแบบตามมีตามเกิดความคิดเห็นนี้บอกว่าเป็นสนามซ้อมแบบวินเทจหรือเปล่ากำลังฮิตคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โพสต์จัง.com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ